ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจนะครับท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube และก็ทั้งเพจ บ่าวอีสานทิดแก่นนะครับมื้อนี้เดินทางมาไกลนะครับ มาถึงที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ มาเพื่อตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ มาถึงอ่าตำหนักของอาจารย์ต้อมนะครับ อาจารย์ต้อม แอดมินกับเพิ่งจะเคยเดินทางมาครั้งแรกนะครับ เดินทางมาครั้งแรกเลยนะครับ ทีมงานเพิ่นพามาเนาะอ่าสำหรับรายละเอียด ถ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวอยากมาชมนะครับ หรือว่ามาขอโชคขอพรนะครับ เห็นอาบอกว่าอาจารย์ต้อมนี่อ่าทำพิธีหลายอย่างเนาะลงนะหรือว่าอ่าสักนะครับอ่าหรือว่ามาหลายๆอย่างเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาอาจารย์ต้อมกันนะครับ ว่า อยู่หม่องนี้เพิ่นเฮ็ดหยังแหน่มีอันใดแหน่ผู้ใดอยากมาท่องมาเที่ยวนะครับก็สามารถเดินทางมาได้เนาะเดี๋ยวที่อยู่เขาจะ แจ้งในคลิปนะครับอ่ะไปรับชมคลิปกันเลยไปกันเลยครับผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดี ครับสวัสดีครับ
ตอนตอนอีสาน
ท่าน
รายงานตัวครับ
พีนิวสุรินทร์ไทยแลนด์นะครับ วันนี้ได้เดินทางมาหาอาจารย์ต้อยนะครับ
ต้อม
ต้อง
อาจารย์ต้อม
ครับ
อาจารย์
ขอโทษนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่มานะเป็นครั้งแรกที่มาหาอาจารย์ต้อม
ฮะ อ๋อ
มาจากสุรินทร์นะ
มาจากสุรินทร์ครับ
ครับผม
โอ้มาไกล
ผม
พอดีมาแล้วก็เห็นพื้นที่สวยงามมากเลย
ครับ ครับ
ที่นี่ทำอ่าสร้างมาประมาณกี่ปีแล้วครับ
ตรงนี้ มันเริ่มตั้งแต่ปู่ย่า ครับแต่ว่าช่วงที่ผมมารับช่วงนี้ก็ปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบ
ครับ
ครับมาเริ่มสร้างเริ่มก่อเจดีย์เริ่ม บูรณาการขึ้นมานะครับให้เป็น ที่สักการะเป็นสถานที่สักการะเป็นตำนานของปู่พญาเกศแก้วนาคราชา นะครับหรือว่าปู่พระขาวมหามุนีนาคราชซึ่งเป็นบรมครูของปู่เกศแก้วที่โด่งดังไปนะครับวัดป่าดงหนองตาล
ครับ
เป็น สถานที่ลูกศิษย์ลูกหาที่เคยมากราบสักการะบูชามาบนบานศาลกล่าว นะครับมาขอโชคขอลาภตามสายมูแต่ละแต่ละสถานที่นั่นแหละแต่ละแต่ละบุคคลความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเข้ามา
ครับ
ณสถานที่ดงนาคนครศาลเก่าปู่เกศแก้ว
ครับ
ซึ่งอาจารย์ต้อมก็เป็นรุ่นหลานนะครับในการรักษาสืบทอดนะครับในการ ในการสร้างบูรณาการขึ้นนะครับเพื่อเปิดต้อนรับคณะศรัทธานะครับในการ ที่เข้ามา ขอพร กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้
ครับ
ทีนี้ก็มีการลงนะเปิดดวงนะครับก็มีสัก สักยันต์มหาดอกทองยันต์มหาดอกทองเป็นยันต์เกี่ยวกับเสน่ห์ในการเจรจาพาทีการติดต่องานหรือว่าการหมอร้องหมอลำการค้าขายต่างๆจะรวมอยู่ใน
ครับ
ยันต์มหาดอกทองคำว่ามหาก็คือใหญ่เราเอาหัวใจของแต่ละพระคาถามาประสิทธิ์รวมกันตั้งฐานฐานฐานยันต์แล้วก็
ครับ
ให้เป็น รวมบรมครูรวมหัวใจแต่ละหน้านะครับก็มารวมกันคนก็มาสักมาก็มาสำเร็จก็มาแก้บนแก้บานอะไรต่างๆนั่นแหละครับ
อืม
เห็นว่า
เป็น
มาแล้วส่วนมากสิได้กลับมาอีกแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับกลับมาอีก
อ๋อเพิ่นสำเร็จ
นะครับกลับมาอีกก็มาจ้างหนังกลางแปลงสายถวายแก้บนนะครับคนก็มาขอโชค มาจับปิงปองมาจุดธูป นั่นสินะครับ ข้าเจ้าก็ได้ได้สามตัวตรงกลับมา
ครับ
กลับมา เป็นสถานที่ ที่มันมีความ ลึกลับในสมัยปู่ย่าตายายจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ครับ
นี่
สถานที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตรงไหนครับผมบ้านอะไร
บ้านสร้างแป้นตำบลสร้างแป้นครับอยู่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีใครที่จะมาก็จับ จี พี เอส ดงนาคนคร ก็จะมาถึงเลย
พิมพ์ว่าดงนาค
ดงนาคนครครับ
นครนะครับ ก็จะเจอที่นี่
ก็จะเจอเลยมาถึงเลยครับมาขอพรสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่แห่งนี้
ดง ดงนาคนคร
นะครับ
อ่า บัดนี้อยากสอบถามเรื่องความฝันอาจารย์เนาะ ตอนมาตามต่องวดนั้นอาจารย์ว่ายังบ่ฝัน
ครับ
ก็เลยสิมาถามว่าอาจารย์ฝันไปจ้ะ
วัง วังที่ว่าก่อนสิไปบวงสรวงทำพิธีเห็นพระเจ้านี่ ก็ฝันฝันเห็นปลาใหญ่
ฝันเห็นปลา
ปลาใหญ่ปลาปลาค่อน่ะโตบักใหญ่เลย
ค่ะ
แม่น
ปลาใหญ่
แม่นปลาใหญ่
ครับ
นั่นล่ะ
เป็นปลาข่อปลาช่อนเนาะ
เป็นปลาค่อปลาช่อน
จ้ะ
เป็นปลาช่อน
แม่น ครับ โตใหญ่ ก็เลย ว่าถามเพิ่นว่าเพิ่นตีความฝันตัวใดจั่งซี้นะครับ ว่าหั้นไปลาว เออ เพิ่นตำลาวเนาะ
ครับ
เออตำลาวเพิ่นก็ได้ได้ตำลาว เพราะว่างวดนี้ โชควันที่หนึ่งนี่ ก็คิดว่า ตีเลขตารางให้เพิ่นว่าหั้นมันบอกเพิ่นสองสองเจ็ดเจ็ดสองสองเนาะ
ครับ
เออนั่นล่ะสองสองเจ็ดมันก็เข้า มันก็เข้าเพิ่นก็มาแก้บนหนังสองคืน งวดนี้ก็เฮ็ดไว้สามตาราง ก็สามตารางแบบนี้แหละ เฮ็ดแบบนี้
ครับต้องหันเข้าสองสองเจ็ดป่ะครับอาจารย์
สองสองเจ็ดกับเลขปากพญานาคแปดห้าห้าแปด มันจะเป็นห้าแปดศูนย์หก
อืม
เพิ่น
เข้าบนห้องล่างกันเนาะ
เพิ่นก็ไปตัดเอา
ครับ
ครับ เพราะว่าเลขเลขเลขอ่าปากพญานาคลิ้นพญานาคนะครับตรงนี้ก็นี่ได้นี่นะล่างสามสองสองเก้า
อันนั้นอันสองตัวนั่นคือล่าง
ล่างครับ
ครับ
มีสองตัว
อันสามตัวนี่คือบนคือล่างเป็นล่างบนเป็นบนเลยเนาะ
แม่น แม่นครับ
อืม
จับลอตเตอรี่เอาแค่รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สาม
ครับ ครับ
เพราะว่าที่นี่มีหาแล้วมีวันที่ห้าวันที่สี่ที่สามที่สองก็ได้แล้วเหลือวันที่หนึ่งอยู่นี่ ยังไม่มีผู้ใดได้
เรื่องรางวัลที่หนึ่งยังบ่มีผู้ใดได้
แม่นครับเพิ่นไปจับลอตเตอรี่เอา
น่าจะ น่า
สิได้หมู่เฮาเนี่ย
น่าน่าจะงวดนี้แล้วเนาะ
หมู่เฮาเนี่ยแหละเนาะ
นี่น่าจะงวดนี้
ครับ
เบิ่งทรงแล้ว
นี่ล่ะให้ให้
สี่เจ็ดหกห้าแปดเก้า
อืม
หกตัวแล้วนั่นน่ะ
แล้วก็สามเจ็ดเก้า
สี่เจ็ดหก ห้าแปดเก้า
อ๋อ มีเลขหกตัวด้วย
ตัดอันนั้นหกตัวนะสี่เจ็ดหกห้าแปดเก้านี่คือหกตัวแล้วก็อาจารย์ตัดมาเป็นสามตัวก็คือสี่เจ็ดหกกับห้า
นี่ไง
เก้าแปด
เก้าแปดแล้วก็สามเจ็ดเก้านะครับแล้วก็สองตัวอาจารย์มีที่สามสองกับ
แล้ว
เก้าสอง
เก้าสองนะครับอันนี้คือสองตัวล่างเลยนะครับ
เก้าสอง
ครับ
ก็ตามใครที่ติดตามเคยติดตามอาจารย์นะครับก็ลองพิจารณาดูเนาะนะครับ
ครับอยู่ที่ความชอบนะบ่บ่ชอบก็ผ่านไปเออ
ครับ
แต่
เออโชคไผโชคมันเนาะ
ครับ
ครับนำเสนอเป็นแนวทางให้เนาะ
ครับ ครับนี่อาจารย์ก็มีพิธีกรรม
อาจารย์มีเบอร์โทรป่ะค่ะ
พิธีกรรม
เขียนเบอร์โทรใส่ให้นำหน่อยค่ะ
ลงนะเบอร์โทรต้องเอากับอาจารย์เบล
เอา
เพราะอาจารย์เบลเบลเอาเบอร์โทรให้หน่อยเออเขียนเบอร์โทรให้ด้านหลัง
เพื่อ เอฟ ซี เพิ่นเนี่ยอยากจะ
อยากมาดูดวงเนาะ
บวงสรวงเลยหรือว่าอยาก
อ่าเขียนเขียนใส่ตัวนี้เลยก็ได้
ครับ
เออเขาอยากมาดูดวง
เขียนเขียนใส่ด้านล่างตัวนี้ก็ได้
อยากมาเสริมดวง
ครับ
หรือว่าเดินทางมาขอโชคด้วยตนเอง
ใช่
ครับ
มีพิธีลงนะเปิดดวงดีเออแล้วก็สักลายนะแล้วก็มีพิธีบวงสรวงพิธีกรรมทุกอย่างพิธีกรรมเบอร์โทรที่ติดต่อก็จะเป็นศูนย์หกห้า หกสองหนึ่ง เจ็ดสองแปดหนึ่ง
ช่วยเล่นครับ
อาจารย์โชว์นิดนึงครับ
อ่ะ
เบอร์โทรนะคะ
อ่ะ
มีเบอร์โทรอาจารย์เบลเดอร์
ใครอยากจะโทรมาที่สำนัก
ใครอยากดูดวงก็โทรหาอาจารย์เบลดูดวงไพ่พรหมประกายโลกนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่แม่นนะครับไพ่พรหมประกายโลก
เบอร์โทรแล้ว
ศูนย์หกห้าหกสองหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งอาจารย์เบล
อาจารย์เบลครับติดต่ออาจารย์เบลเลยเพราะอาจารย์เบลอยู่กับอาจารย์ต้อม
ครับ
อืม
เป็น
เพราะว่า
อาจารย์ต้อมไม่มีเวลานะครับ
น้องชาย
อาจารย์เบลจะจะสะดวกรับสายกว่าเพราะว่าเวลาอาจารย์ต้อมติด
สะดวกกว่า
หรือว่าทำพิธีอยู่จะบ่ได้นั่นเนาะค่ะ
มาหามาเล่นนะโอเค
แม่นครับว่าทำพิธีว่ารับแขกอยู่สินะ
จ้า
เออเพราะว่าอาจารย์เบลนี่สิเป็นผู้รับให้
อันนี้เป็นเบอร์โทรแล้วก็ตัวนำโชค
โอเคปะ
ตัวเลขโชคลาภ
ตัวเลขนำโชคเนาะ
โชคลาภ รางวัลที่หนึ่งนะ
รางวัลที่หนึ่งเลยบ่
รางวัลที่หนึ่ง
สี่เจ็ดหก
รางวัลที่หนึ่งเลย
ห้าแปดเก้า
เออ
ตั้งรอรางวัลที่หนึ่งเลย
แล้วแต่มักครับแล้วแต่มักแล้วแต่สิสิตามครับแต่มักก็ได้แบบนี้ล่ะได้เฮ็ดได้สร้างซุมื้อนี้
ค่ะ อ๋อแต่มาจากตรงนี้แม่นบ่ค่ะ
ได้จากอันนี้เพราะว่าลูกศิษย์เขาเจ้ามีกำลัง
ค่ะ
เขาเจ้ามีกำลังในการซื้อให้ ถูกผิดก็เป็นบางงวดเออ
หน่อยเนาะค่ะ
งวดงวดเข้าเขาเจ้าก็ได้หลายอืมนั่นล่ะเขาเจ้ามือหนักเออ
ก็เงินจากโชคลาภ
แม่นครับซื้อสับไปสับมาล่ะอาจารย์ได้หลักตัวใดอาจารย์ก็เอาเอาสามหลักให้สับเอาเด้อ
ส่วนมาก ค่ะ
เออเพิ่นก็ไปซื้อลางเทื่อก็ถูกลอตเตอรี่ทั้งหน้าทั้งหลังก็มีจั่งซี้นะมันบ่แน่นอนนะครับเออ
ครับ
บ่แน่นอนส่วนมากก็บ่ค่อยได้เฮ็ดบ่ค่อยบ่อ่ากลุ่มของเจ๊โบก็มาขอเฮ็ดแต่ก็ยังบ่อยากเฮ็ดอืม
ช่วงที่อาจารย์นี่ไปก็คือบ่ทันได้อยากอันนั้นแต่ว่าผู้ใดสิมาไหว้มาขอก็มาขอได้
ขอได้ครับมีปิงปองให้จับมีเลขธูปให้บูชามีขันครูบูชาขอพรนะครับ
ค่ะ
ลักษณะนั้น
อ่ะอันนี้ก็เป็นแนวทางของอาจารย์ต้อมเนาะค่ะเพื่อว่าจะมีโชคมีลาภได้ร่วมสร้างนะคะกับอาจารย์ต้อมดงนาคนครเนาะค่ะ
ครับ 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 อันนี้กำลังสร้างปู่ใหญ่สร้างพญานาคใหญ่ห้าเศียรครับไผที่ได้โชคก็อ่ามาช่วยกัน
ค่ะ
อืมครับโอเค
ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ต้อมนะครับ เป็นอย่างมากนะครับ ที่ได้เปิดโอกาสให้พวกเราทางในอีสานใต้ฝั่งปูนนะครับบุรีรัมย์สุรินทร์
ฝั่ง
ยินดี
มานะ
อีสานใต้บุรีรัมย์สุรินทร์
ต้อนรับครับ
นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ต้อมมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งที่แนวทางที่หลาย ๆ คนก็อยากจะให้มาติดตามนะครับ เราก็ได้ถือโอกาสมาติดตามอาจารย์ต้อมนะครับ แล้วก็มาชมบริเวณที่นี่นะครับ ถือว่าสวยงาม หลาย ๆ คนยังไม่รู้จักก็ลองมาเที่ยวลองมาหาดูนะครับที่นี่นะครับก็
ครับ เป็นสถานที่เปิด
ครับ
สถานที่เปิดรับสายคณะสายมูทุกท่าน
ครับ
อยู่ไม่ไกลจากวัด
ไม่
ดงหนองตาล
ห่างกันสามกิโล
ครับ
อืม
เรามาที่ศาลเก่าท่านแล้วก็เข้าไปเมืองนครท่าน
ค่ะ
ครับ
ครับจะมีตำนานที่นี่มีตำนานใครอยากรู้ตำนานก็ต้องมาที่นี่
ค่ะ
ใครอยากไปชมเมืองนครใหญ่ท่านก็ไปที่ดงตาล
ครับ
ค่ะ
มีของเก่าโบราณต่างๆ
ครับโอเคครับยังไงก็ต้อง
โอ
ครับ
ครับ
เคครับขอบคุณ
ขอขอบคุณอาจารย์ต้อม
ขอบคุณ
อาจารย์ต้
นะครับ
อาจารย์ต้อมครับครับ
อมมากครับผมขอบคุณครับสวัสดี
ค่
ผม
ครับ
ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
อย่
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น